ค่ะสำหรับวิสัยทัศน์นะคะสำนักหอสมุดมุ่งเป็นศูนย์กลางในการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย มีมาตรฐานและมีคุณภาพเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และสำหรับพันธกิจของเรานะคะ เรามีพันธกิจในการสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยในมหาวิทยาลัย โดยการจัดเตรียมสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ ตลอดจนส่งเสริมให้มีการศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ นักศึกษาเดินเข้ามาในห้องสมุดนะคะ ขอความกรุณาให้นักศึกษา กดรหัสประจำตัวนักศึกษาก่อนนะคะ ที่จะเข้าห้องสมุด ค่ะ เพื่อเป็นสถิติการใช้ห้องสมุดของตัวนักศึกษาเองนะคะ และตอนออกจากห้องสมุดก็กดรหัสหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะสำหรับนักศึกษาใหม่ที่ต้องการยืมหนังสือนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนสำนักหอสมุดนะคะ โดยนำบัตรนักศึกษา หรือบัตรประชาชน พร้อมกับรูปถ่ายนะคะ ติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะทำบัตร ให้นักศึกษานะคะ แต่บัตรนี้จะเก็บไว้ที่ห้องสมุด เวลานักศึกษามายืมหนังสือนะคะ จะใช้บัตรนักศึกษา และเจ้าหน้าที่จะคีย์ข้อมูลลงในเครื่อง ค่ะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการยืมหนังสือนะคะ สามารถนำหนังสือที่ต้องการยืมมายื่นได้ที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนนะคะ พร้อมกับบัตรนักศึกษา และเจ้าหน้าที่จะทำการกรอกข้อมูลการยืมนะคะ ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ นักศึกษาสามารถสังเกต วันกำหนดส่งได้นะคะ ด้านหลังของหนังสือว่านักศึกษา จะมีกำหนดส่งหนังสือวันไหนนะคะ โดยหนังสือสามารถยืมได้หนึ่งอาทิตย์นะคะจำนวนสิบเล่ม สำนักหอสมุดของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ โดย สำนักหอสมุดมีสองชั้นนะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สองจะเป็นโซนของหนังสือภาษาไทยนะคะ สำนักหอสมุดของเรามีการ จัดหมวดหมู่หนังสือนะคะ แบบห้องสมุดรัฐสภาอเมริกันนะคะ โดยเรียงจากหมวดหมู่ A ถึง Z นะคะ สำหรับนักศึกษาที่จะค้นหนังสือนะคะ เรามีการจัดหมวดหมู่โดยเรียงจาก A ถึง Z โดยชั้นนี้จะเป็นหมวดหมู่ของ A นะคะ B C นะคะ จะเรียงตาม A ถึง Z เลยค่ะ นักศึกษาสามารถดูจากป้ายบนชั้นหนังสือนะคะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสำหรับมัลติมีเดียรูมนะคะ นักศึกษาสามารถมาดูภาพยนตร์หรือว่าฟังเพลงได้นะคะ โดยสามารถแจ้งได้ที่ อันนี้คือแผนผังของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยโยนกนะคะ โดยนักศึกษาสามารถใช้บริการได้โดยขึ้นมาทางบริเวณทางเข้าที่ชั้นสองของอาคารอเนกประสงค์นะคะ ติดต่อขอทำบัตรได้ที่เจ้าหน้าที่นะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ เมื่อนักศึกษาทำบัตรสมาชิกเสร็จแล้ว สามารถสืบค้นหนังสือจากเครื่อง โอ แพ็ค บริเวณนี้นะคะ โดยจดเลขหมวดหมู่หนังสือนะคะที่เครื่อง โอ แพ็ค แล้วมาหาหนังสือ บริเวณชั้นหนังสือโซนนี้นะคะ และสามารถนั่งอ่านได้ที่บริเวณนี้นะคะ เมื่อนั่งอ่านหนังสือเสร็จแล้วและต้องการยืมหนังสือสามารถติดต่อขอยืมได้ที่เจ้าหน้าที่
สำหรับนักศึกษาที่
บริเวณนี้นะคะ
พ้นจากเครื่อง โอ แพ็ค แล้วนะคะ สามารถเดินไปที่ชั้นหนังสือนะคะ โดยหนังสือของเราจัดเรียงจาก A นะคะ B C นะคะ D นักศึกษาจะสังเกตได้จากหนังสือนะคะ ถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ หนังสือนักศึกษาสังเกตได้จากชื่อผู้แต่งนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษ หนังสือของเราเรียงจากบนลงล่างนะคะ จากซ้ายไปขวา แต่ถ้านักศึกษามีปัญหาหรือไม่ค้นหาหนังสือไม่เจอสามารถติดต่อได้ที่บรรณารักษ์หรือเจ้าหน้าที่ของสำนักหอสมุดนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ค่ะสำหรับโซนด้านล่างนี้นะคะ เป็นหนังสือต่างประเทศนะคะ ก็จะจัดเรียงตามหมวดหมู่ A ถึง Z เหมือนกันนะคะ โดยหนังสือต่างประเทศนักศึกษาสามารถสังเกตได้นะคะ โดยจุดนี้จะเป็นสันหนังสือนะคะ และตรงนี้เป็นบาร์โค้ดของหนังสือเล่มนี้นะคะด้านหลังจะเป็นบัตรกำหนดส่งนะคะ นักศึกษาสามารถตรวจสอบได้ว่าเราจะคืนหนังสือวันไหนนะคะ
สำหรับโซนนี้นะคะคือโซนของวารสารนะคะ โดยนักศึกษาจะสามารถสังเกตได้วารสารใหม่จะอยู่ในปกใสนะคะโดยนักศึกษาสามารถติดต่อยืมได้ที่เจ้าหน้าที่วารสาร โดยนักศึกษาสามารถยืมได้สามฉบับ เล่มละเจ็ดวันนะคะ
โซนนี้นะคะจะเป็น
เดี๋ยวจบช้านะคะ จะเป็นภาพลักษณ์
โซนของวารสารเย็บเล่มนะคะ
โดยเรานำวารสารที่เป็นรูปเล่มนะคะ มาเย็บรวมกันนะคะ นักศึกษาสามารถสังเกตได้จาก ชื่อของวารสารนะคะ ปีที่ฉบับที่นะคะ ที่เย็บรวมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ นักศึกษาสามารถติดต่อยืมได้ที่เจ้าหน้าที่วารสารนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของหนังสืออ้างอิงนะคะ นักศึกษาสามารถค้นคว้าอ่านได้ แต่ว่าไม่สามารถยืมออกจากห้องสมุดได้นะคะ โดยหนังสือก็จะจัดเรียงสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมของ
สำหรับ
Set Corner ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอภินันทนาการให้ห้องสมุดนะคะ นักศึกษาสามารถค้นคว้า หนังสือจากตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนนั่งอ่านสำหรับนักศึกษานะคะ